สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา รีวิวกาชาไลเพย์มาใหม่กัน ตอนนี้ มันกะโหลกมากอะไลเพย์เหมือนแบบ ก็ไม่ได้กะโหลกอะเหมือน เซิร์ฟมีปัญหา ค้างบ่อยแล้วก็ตอบแชทไม่ได้ ตอนแรกเข้าตัวเกมไม่ได้เลย เด้งตลอด ก็ล็อกอินหลายๆครั้ง เห็นไหม เข้าบ้านไม่ได้ด้วยอะ เหมือนเซิร์ฟมันมีปัญหา แล้วก็พาเกมค้างไปเลย มาลองเข้าใหม่กัน <coughs> มาลองหาสูตรกันดีกว่า อืม นี่มาใหม่ อุ้ย เดี๋ยว อืม <laughs> อยากได้เนี้ย ขึ้นดิ ขึ้น ผมไม่ขึ้นอีกแล้ว น่ะ น่ะ โชว์ความกะโหลก ส่วนหนูอยากได้อันเนี้ย <laughs> มาลองดูกันว่าจะได้ไหม โอ้ก็คอยได้คอยได้ โอ้ยไม่อยากได้อันเนี้ย ลองอันอื่น กดออร่าหนึ่งครั้ง ที่ ไม่น่าจะได้ โอ้ไม่อยากได้ชุด <laughs> ช่างมันเถอะ โอ้ย ทำไมมันจะค้างเลยขนาดนี้ กะโหลกอีกแล้ว ชอบมาโชว์ความกะโหลกอีกแล้ว ไม่ได้เข้ากันเลย วันนี้ก็ไปก่อนนะ มันกะโหลกมากอะ เอ้า รับไปแล้วไม่ใช่หรอ อุตส่าห์แพลตินัมแล้ว ให้เก็บใหม่อยู่เลย วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ